เยาวชนชายอายุไม่เกิน 12 ปีครับ ระหว่างทีม surin tts academy ครับจะพบกับบัวลอยจูเนียร์ครับ บอกเลยว่าคู่นี้ยากครับพริบตาครับโอ้โหก็ 12 ปีเล่นเกม เร็วแบบไม่พักเลยฮะ ยันลูกหลาน ของท่านเลยครับมีปัญหามี อะไรปรึกษาติดนะครับร้านยางกาบเชิงนะครับ ดูแลดีมีประทับใจปรึกษาได้ครับออกแบบเอาเท่าที่ท่านครับ เริ่มเกมครับ เบิ้ลคืนหลังไปเลยครับแม่จังหวะนี้โอ้โหไปเล่นช้าครับโอ้โหเกือบ คอนเนอร์ครับจังหวะนี้โอ้โหรูปร่างค่อนข้างจะได้เปรียบทีเดียวแล้วเปิดคอร์สมาตรงนี้ได้เคลียร์ออกไปอาดิเทพยิงยัดมาสวนมาโอ้ยดูครับของหลังเจ้าเจตัวรูปร่างสูงใหญ่ครับธีรเดชต้องขึ้นมาช่วย pressing ตรงแดนกลางแล้ว โอ้จ่ายบอลตามช่องจังหวะนี้เอาครับมาจิ้มมาโอ้จะให้สุภวิทย์ฟูลแบ็กด้านข้างก็ไม่ผ่านครับโอ้ปรเมศเสียหลักยัง เปิดคอร์สมาลูกนี้ได้ สุภวิทย์ขึ้นกลับมาลูกนี้ว่า โดนเซลออกไปก่อนครับ โอ้ เอาละลูกนี้ ยังเอาละมาปิยธิดาจับบอลลูกนี้แม่ ให้มาด้านข้างปรเมศ มาทางด้านริมเส้นจะให้ยังไงถึงไหม อดิศักดิ์โอ้อดิเทพมาแล้วครับปาหาช่องยิงลูกนี้โอ้โหเอาครับปาแต่กลางยิงแล้วติดบล็อกครับปาสุทีทีเอสโอ้ต้องก็นำอยู่อ้าวบัวลอยลูกนี้ เปิดโค้งมาลูกนี้ได้เป๊ะเลยสูงใหญ่ครับรูปร่างของกันได้เปรียบครับเอาครับเลี้ยงวนมา แล้วล็อกหลบมาตรงกลางหมายเลข8โอ้ยังไม่มีช่องให้ฮะโอ้ยังบังอยู่เบิ้ลคืนหลังมาเลยครับ ธนพัฒน์ครับ อู้แตะบอลยาวไปหน่อยยังตามมาแค่ไขไว้ได้ครับเบิ้ล1-2มาเอาครับเมงรอง มาให้ตรงกลางลูกนี้จิ้มใส่มาต้องแทงมาตรงกลางเบิ้ลให้ ยังไงออกมาสุภวิทย์ลูกนี้จับบอลโอ้ต้องเอาตัวรอดมาก่อนแก้ไขลูกนี้โอ้โหเอาครับจับบอลได้จินกุลปิยธิดาเบิ้ลมาให้เพื่อนเลยยังไม่ได้ครับเอาลูกนี้พิงอยู่จะขึ้นออกมายังเคลียร์โดนนะ อ้าวโอ้โหบอลลงมาลูกนี้จินกุลเอาลูกนี้เปิดมาปรเมศโอ้วีระเดชยังไม่ผ่านครับ ไม่งลองลูกนี้ มาออกมาด้านข้างลูกนี้ตายช่องนี้ปรเมศจับบอลลงเลย เอาครับโดนเบียดโดนบังหลุดไป จิ้มมายังติดบล็อกอยู่ครับเอาละ โอ้เกี่ยวมาโอ้โหสุภวิทย์จะเติมช่องนี้แม่ดูว่าหยุดบอลเอาตามช่องมาสวยเหลือเกินโอ้แล้วยาวไปหน่อยเจ้าเจหัวทิ้งมาก่อนครับ เอาอู่บอลเด้งย้อนหลังเอาบอลลงได้รอเพื่อนตรงกลางมา เปิดมาลูกนี้โอ้ย เปิดยาวๆพุ่งมาลูกนี้อ้าวโหคืนมาเพื่อนมาจรินนะโกนลูกนี้ให้เพื่อนแล้วโอ้ยตามช่องสวยงามเหลือเกินครับเปิดมาจินนะโกนเปิดมาลูกนี้ถึงมาก่อนจับบอลพี่มาลูกนี้เลยไง โอ้มาดูว่าจะแม่นหรือเปล่าว่าอดิเทพ เปิดโค้งมาลูกนี้ได้ทุบออกมา แล้วได้เคลียร์จังหวะสองยังไงเคลียร์ไม่ขาดสุภมิตรหนุนมาเอาครับลูกนี้ แม่ ขึ้นมาลูกนี้เอาครับ แม่ธีรเดช ต้องการจรินกุลออกมาด้านข้างเปิดมาตรงกลางย้อนหลังมาอีกครับโอ้โหเอาจะโดนสวนกลับธีรเดชเอาครับโอ้ยังตามมาเคลียร์ไม่ได้อามาสุภมิตรจะได้เติมมาลูกนี้โอ้โหเหลี่ยมดีกว่าครับล็อกหลบมา ปรเมศไปแล้วให้มา ผมขึ้นมาลูกนี้ได้เคลียร์เอาครับตรงกลางจรินกุล เปิดโด่งขึ้นมาลูกนี้เข้าทางปรเมศเอาถึงบอลก่อนได้เกี่ยบอลมาจรินกุลเกี่ยบอลได้เอาออกไปด้านข้างครับลูกนี้ให้มาครับหลุดมาแล้วเอาริมเส้นฝั่งซ้ายมาเปิดเข้าในไม่มีใครครับร้อนมาอีกทีจับบอลได้อยู่ ลูกนี้ปาบอลเอาครับไปถึงกองหน้าโอ้โหลูกนี้ไปสะกิดขาโดนด้านหลังครับเอาได้ลุ้นจากลูก ขอคำเพลงจากผู้ตัดสินแล้วครับ ดูครับ จัดตาเต็มข้อลูกนี้โอ้โห เอาเปิ้ลขึ้นหลังมาจับบอลจินตกุลโอ้โหกระโดดข้ามมาโอ้ยังมีตัวซ้อนเอาครับ อุ้มยาวๆมา เปิด ธีรเดชครับจะโอเคลียร์จินตกุล โอ้เปิดยาวๆมาลูกนี้โอ้ยังแม่นอยู่ครับเอาชิงจังหวะ กลางอากาศอยู่ครับจังหวะนี้ จินตกุลโอ้บังบอล โอ้ยังเอาตัวรอดไปได้ยังไม่ผ่านครับ บางบอลโอ้ยังมาได้ครับธีรเดชเอาครับบอกเพื่อนแล้วให้มาช่องนี้ว่า ไม่รู้กันครับโอ้ได้ลูกนี้กระชากบอลมาโอ้โหยังเอาไม่อยู่จะเป็นสินเปิดมาลูกนี้โอ้
จะเลี้ยงบอลเก่งที่สุดในโลกแล้วได้เป็นนักฟุตบอล ใช่บ่ รู้ไหม เขาเชียร์เบอร์ไหนโอ้แต่คือ ใส่เบอร์อะไรเบอร์ 7เขาหมายถึงเสื้อที่ใส่
เอามาชมเกมกันต่อครับ
เบอร์ 3
ครึ่งเวลาหลังครับ
3เท่านั้นแหละ
เกี่ยวบอลมาจังหวะดีเอาครับมาอัคทาทิพย์ลูกนี้ยิงยัดเลย เอาครับออกไปด้านข้างเจาะมาตรงกลางเอาโบแล้วทำบอลลั่นไปอีกครับเอา โอ้ ถึงเจ้าปรเมศครับ ล็อกหลบด้านในเลี้ยงมา โอ้จะให้ไม่ให้ครับโดนดักไม่ได้โอ้ดูครับนี่ครับ TTS ต้องขึ้นตามแผนครับโอ้ ไม่รีบร้อนครับครับได้กระชากเบงรองมาลูกนี้จะไปไม่ได้เบิ้ลคืนมาทุ่มมา ยังใช้ขาสะกิด ออกไปได้ครับเอาละลูกนี้ครับเบิ้ลบอลมายังไงลูกนี้โอ้โหโบเคลียร์ไม่ดีครับโอเจหนุนมาอีกที ตัวสุดท้ายอู้ถึงบอลก่อนอดิเทพแม่ให้ก็ยังไม่ผ่าน มายัดมาเจ้าเดียวกระทาที่เปล่า ยังเก็บบอลไว้ได้อยู่ลองส่องไกลบ้างลูกนี้โอ้โหหลุดออกนอกมาจับบอลไม่ได้ให้มาสั้นๆจรินกุลออกมาที่สุภวิทย์ลูกนี้ปั๊มบอลโอ้โห เคลียร์ออกมายาวๆครับผู้สับตัวออกมาคว้าไว้ได้ฮะ เปิดมาพักบอลลูกนี้ให้มาตรงกลางโอ้โหไม่มีใครครับตรงกลางหายไปไหนครับสุรินทร์ทีทีเอส ลูกนี้เปิดมาปรเมศปั๊มบอลสุภวิทย์เข้ามาเลย เอาครับมาหลุดมาด้าน หลังเส้นได้เปิดมาโอ้ย ข้ามไปหมดแล้วครับ โอ้ดูย้อนมาลูกนี้จับบอลโอ้โหบอลแรกมาดีคืนมายิงยัดมาลูกนี้โอ้ได้เคลียร์เอาปรเมศจับบอลหาช่องยังไปไม่ได้ครับโอ้โห เอายังไม่ออกโอ้มงเคลียร์ขึ้นมา
โอ้ยโยนเอาเร็วนะ บอล
โอ้ทุ่มไม่ดีเท่าไหร่ครับเอาได้เคลียร์ออกมาเอาไม่ลองหลุดผ่านมาลูกนี้เปิดยิงยัดมาแล้ว เลยมาอีกครับเอาครับลูกนี้ไปพลาดลื่นล้มพิยานา จิ้มบอลมานิดหนึ่งยังทันอยู่เอาครับยังไม่ออกครับเอาไปถึงเส้นหลังแล้วตัวซ้อนมาแล้วเปิดมาโอ้ย
ประสานเด้ง ประสานเด้ง ประสานหมูเด้ง
ออกมาปรเมศโอ้ให้มา จะพลิกโอ้ยังไม่ได้โอ้โห ธีระเดชมาอีกแล้วลูกนี้จะให้ใครมาโอ้ริมเส้นลูกนี้ต้องเคลียร์บอลออกไปก่อนเอาละดูทีมเบิร์ดสุดยอดอุจเวกสองยังไม่ผ่านเจ้าเจมาด้านข้างมองเพื่อนแล้วเปิดมาช่องนี้ธีระเดชได้ยังได้อยู่ ปิยธิดาเบิร์นคืนมาจะเป็นซินโอ้โหจังหวะนี้นะรีบไปหน่อยครับจะเป็นซินผ่านแล้วเปิดย้อนคืนมาโอ้ยังมีเจ้าเจครับยืนรออยู่เบิร์นคืนมาธีระเดชอีกแล้วครับ เอาเป็นซินมาปังโอ้ไม่ให้ได้พลิกเลยครับ เอาปั๊มเดชมงขึ้นมา กราทิพย์ต่อไอ้มาอดิเทพโอ้โห โอ้โหถึงบอกว่าอ้าวสุภวิทย์โอ้ยลูกนี้กระดกขึ้นมาธีระเดช โอ้อาจีต้าครับตามบอลไปให้โอ้โหยังติดแล้วครับอาครับหน้าเป้าล็อกมาอาช่องนี้โอ้โห อาครับสุภวิทย์จับบอลลูกนี้หาช่องโอ้ยังไม่ผ่านจีมาขึ้น จินตกุลออกมาเส้นข้างเอาเลยแปะบอลมาข้างในจีมาครับเพื่อนเอาเลย โอ้ ยาวมาตรงกลางธีระเดชยังไม่ถึงอดิเทพถึงบอลแล้วเปิดมาปาราเมศอดิเทพโบได้ถึงบอลก่อนครับป่าเอาผู้ตัดสินบอกว่าที่บอลครับป่าโดนบอลเต็มลำครับ เปิดยาวๆอ้าวแล้วแม่นด้วยครับโอ้โหโหม่งย้อนคืนมาไม่แม่นครับ เดินมาลูกนี้ได้พักบอลธีระเดชแม่จับบอลบัวลอย เอาครับโอ้โหกระดกขึ้นบนมาลูกนี้โอ้โหเอาบอลลงดินเดียนอาครับแล้วก็มาจีนิกูลแทงช่องนี้มา เอ๊ น้ำหนักเผื่อไปนิดเดียวเปิดลูกนี้จะแม่นหรือเปล่ามาโค้งโค้งขึ้นกูลูกนี้ขนาดนี้มาแล้ว ยังไงผู้สาประตู ผู้ตัดสิน surin tts นะครับ โอ้ แล้วยิงคม เดี๋ยวขึ้นมาครับเอาละ เป็นบอลคืนหลังมา ให้มาอาครับออกมาจินกุล มาที่ ด้านหน้าอาครับจับบอลมาลูกนี้แปรคืนมาเจ้าเบนซินแต่ล็อกหลบยังไม่ผ่านครับแม่เจ้ามาตรงกลางจินกุลโอ้ เปิดมาลูกนี้ อะไรก็ไปไม่ได้ครับลูกมันกลมๆครับ โอ้ยเอาแล้วช็อกแฟนบอลอีกแล้ว
เอาลุงนี่เรียบร้อย ทำคัน เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทำคัน เอาเข้าไว้ก่อน ลงแน่นอน
ก็จบไปแล้วโอ้เป็นสุรินทร์ TTS ครับ ชนะดวลจุดโทษไป 6-5 แรงอยู่ในขณะนี้ครับเอาใจ แม่ยกแม่ห้างกันไปเต็มๆฮะ <laughs> ต้องมาเจอกับร่วมราชทีมน้องใหม่ครับปีนี้ส่งเป็นปีแรกครับ